มางานที่ห้ามพาแม่มาเตือนแล้วนะ เพราะว่ามีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันมีหมื่นหมดไม่ถึงหมื่นแน่นอน เพราะว่าของถูกมาก มหกรรมสินค้าซูเปอร์แวร์ที่โรงงานศรีไทยซูเปอร์แวร์สาขาสุขสวัสดิ์สามสิบหก จานชามเมลามีนเครื่องใช้ในครัวเรือนที่เหลือจากการส่งออก เรียกได้ว่าส่งตรงคลอดออกมาจากโรงงานเมลามีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มาตรฐานมอกไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางใครมีแผนจะเปิดร้านอาหารนะ โอ้โห มันล้าป้าชาบูเอยทัพพีเอยจานเอยที่เห็นนี้คือหลักสิบเท่านั้นนะคะทุกคน ที่บอกว่าห้ามพาแม่มาเนี่ยเพราะว่าแม่ต้องชอบแน่ๆ แคมเปญพิเศษทุกเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์สองวันต่อรอบ ตอนเที่ยงและบ่ายสามโมง มหกรรมนี้ที่โรงงานศรีไทยซูเปอร์แวร์เขาจัดทุกปี ปีนี้เริ่มต้น สามสิบ พฤษภาคมถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบหก แปดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง หรือจะช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ได้ที่รสดชปและใน TikTok ชื่อร้าน at สิบห้า สำหรับสินค้าเมลามีนส่งตรงจากโรงงาน ชุดมีดอันนี้ถูกใจเรามากเราได้กลับบ้านมาหนึ่งชุด กระเป๋าเดินทางเราว้าวมาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ถึง สอง ใบใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ แนะนำว่าถ้ามาที่งานเนี่ยเผื่อเวลาไว้เลย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เดินสนุกเดินมันมากมีโซน A โซน B โซน C ไปค่ะ